ข่าวร้อนที่ทำให้หัวใจคนรักแมวดุดป๊าบ ดึงหางแมวออกมาหน่อยเดียวอาจทำให้เจ้าน้องน้อยกลายเป็นอัมพาตได้เลยเหรอ นี่คือคำถามที่กำลังระบาดในโลกออนไลน์จนหลายคนรักสัตว์ต้องกังวลใจกันใหญ่ แต่ก่อนที่เราจะตัดสินไปเองลองมาคลายปริศนาเรื่องนี้ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือกันเถอะ เพราะบางครั้งความจริงอาจไม่ใช่สิ่งที่เราคาดคิดเลย แต่เฮ้ยนี่แหละจุดที่หลายคนพลาดไป บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ มีการแชร์ข้อความเตือนภัยกันอย่างต่อเนื่องว่า ห้ามดึงหางแมวเด็ดขาดเพราะอาจทำให้แมวอัมพาตได้ ซึ่งสร้างความตกใจให้กับเจ้าของแมวและผู้ที่รักสัตว์เลี้ยงทั่วไปจนเกิดการส่งต่อข่าวสารนี้ไปมาระหว่างกลุ่มต่างๆ โดยบางโพสต์ยังอ้างว่าข้อมูลนี้มาจากแหล่งวิทยาศาสตร์ หรือคำแนะนำจากหมอสัตว์ทำให้หลายคนเกิดความวิตกชะตากรรมของน้องแมวตัวเองขึ้นมาทันทีทีมบรรณาธิการของสนุกนิวได้ลงลึกตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าข้อมูลนี้เข้าข่าย ข่าวปลอม หรือ ที่เรียกกันว่า Fake News ที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการเลยแม้แต่น้อย เอาละมาถึงคำถามสำคัญกันดีกว่า จริงหรือเปล่าที่การดึงหางแมวไม่ว่าจะแรงหรือเบาอาจส่งผลให้แมวอัมพาตหรือกระทบต่อระบบประสาทและสมองของมันได้โดยตรง เพื่อตอบคำถามนี้เราได้รวบรวมข้อมูลจากการตรวจสอบอย่างละเอียดของทีมสนุกนิวซึ่งพบว่าข่าวสารนี้ถูกแชร์ต่อกันมาตั้งแต่ปี 2015 โดยอ้างว่าการกระทำดังกล่าวอาจนำไปสู่ภาวะอัมพาตแต่หลังจากตรวจสอบอย่างครอบคลุมแล้วมันกลับกลายเป็นความเข้าใจผิดใหญ่หลวงเกี่ยวกับโครงสร้างร่างกายของแมวเลยละจากการวิเคราะห์ข้อความเหล่านี้ไม่ได้เป็นความจริงเพราะการดึงหางแมว แรงๆไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อสมองหรือไขสันหลังของแมวและไม่ส่งผลให้เกิดอัมพาตได้อย่างที่ข่าวปลอมบอก เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นลองนึกภาพร่างกายแมวเหมือนกับตัวเราเองดูสิหางแมวประกอบไปด้วยเส้นประสาทและกระดูกสันหลังส่วนปลายซึ่งคล้ายกับปลายนิ้วมือหรือเท้าเราแต่ไขสันหลังหลักที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายทั้งหมดกลับอยู่บริเวณเอวไม่ใช่ที่หาง ดังนั้นการดึงหางแมวแม้จะแรงก็ไม่กระทบถึงจุดสำคัญเหล่านี้โดยตรงสนสพดร.สาภาพรชิตานนท์อาจารย์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อธิบายไว้อย่างชัดเจนว่าหากดึงแรงเกินไปหางอาจเจ็บหรือหักได้แต่ไม่ถึงขั้นอัมพาตเพราะระบบประสาทที่สำคัญไม่ได้อยู่ตรงนั้นเหมือนกับที่เราโดนดึงนิ้วแต่ไม่ได้ทำให้ขาเราอัมพาตนะ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำว่าไม่ควรดึงหางแมวโดยไม่จำเป็นเพราะแม้ว่าจะไม่ทำให้อัมพาตแต่ก็อาจทำให้แมวตกใจเกิดความเครียดสะสมหรือสูญเสียความไว้วางใจในเจ้าของได้ในระยะยาวนอกจากนี้ยังเสี่ยงต่อการบาดเจ็บอื่นๆเช่นแผดเผาเนื้อเยื่อหรืออาการเจ็บปวดที่อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพเพิ่มเติมอีกตัวอย่างหนึ่งคือบางแมวอาจมีปัญหาสุขภาพพื้นฐานอยู่แล้วการกระตุ้นด้วยวิธีที่รุนแรงอาจทำให้อาการแย่ลงได้ ดังนั้นการเลี้ยงแมวให้ปลอดภัย อย่าควรเน้นการสัมผัสที่อ่อนโยนและเข้าใจพฤติกรรมของมันมากกว่า และนี่แหละจุดที่เรื่องนี้เริ่มกลายเป็นข้อถกเถียง ข่าวปลอมแบบนี้มักเกิดจากความเข้าใจผิดในเรื่องกายวิภาคของสัตว์ หรือบางทีก็มาจากวัฒนธรรมการเลี้ยงสัตว์ที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศ เช่นในบางวัฒนธรรมอาจมีการเล่นกับหางสัตว์ แต่ในไทยเราเน้นความอ่อนโยนมากขึ้น แต่จริงๆ แล้วการไม่ดึงหางแมวก็เป็นการป้องกันความเครียดที่อาจส่งผลต่อสุขภาพจิตของแมวได้ในระยะยาว ซึ่งหลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่บางคนเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิสัตว์เลยล่ะ คุณคิดว่าการจัดการกับสัตว์เลี้ยงควรมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดกว่านี้หรือ ไม่ หรือข่าวปลอมแบบนี้ควรถูกควบคุมมากขึ้น เพื่อป้องกันความวิตกที่ไม่จำเป็น สรุปข้อเท็จจริงกันให้ชัดเจนอีกสักครั้ง ข่าวที่ว่าการดึงหางแมวทำให้แมวเป็นอัมพาตเป็นข่าวปลอมที่ไม่จริงแบบสิ้นเชิงการดึงหางแมวไม่ได้ทำลายสมองหรือไขสันหลังจนเกิดอัมพาตโดยตรงแต่เราควรหลีกเลี่ยงการกระทำรุนแรงกับสัตว์เลี้ยงเพื่อป้องกันการบาดเจ็บและความเครียดที่อาจสะสมได้เพราะสุขภาพที่ดีของน้องแมวคือความสุขของเราเอง อ้างอิงเพิ่มเติม 1. ชัวร์ก่อนแชร์ https://www.youtube.com/watch?v=d คุณเห็นด้วยหรือไม่ หรือมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงแมวที่อยากแบ่งปัน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิเราชักชวนให้ทุกคนมาร่วมพูดคุยกัน